สวัสดีครับสวัสดีครับ เจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้วนะครับ อันนี้หลวงปู่จือวัดเขาตางอนะนะครับ อันนี้
แท้
อ่าเซียนดังสร้างนะครับ
อะไรนะครับ
มวลสารยอดเยี่ยมนะไปดูประวัติได้เลยนะ
อันนี้เอาไป
ไม่มีราคากลางนะครับ ราคากำลังวิ่งนะ
พันหนึ่ง
ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่จือเยอะนะครับ เซียนใหญ่ๆ
อันนี้เอาไปสองร้อย
เซียนดังนี่เข้าไปในวัดนี่เยอะนะครับ
อันนี้มันดี
ตอนนี้นะ รุ่นนี้แกะบล็อกได้สวยมากแล้วก็
อันนี้มันดี
มวลสารดีนะครับ ใครไปดูนี่พิธีพีเขาเรียกว่าพิธีพีพีมวลสารนี่อยู่ที่อ่าพิธีลงในช่องแดงๆเห็นจะๆเลยนะ
เอาสี่ร้อยป่ะ
มีทั้ง
ให้ป๋าไปเลยสี่ร้อย
หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ มีทั้งเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ
สองพันห้าร้อยแต่ไม่รู้ว่าไว้เจ๊ยังไงอันเนี้ย
แล้วก็มีเกจิชื่อดังแห่งยุคนี้เสกเยอะนะท่านผู้ชมนะพระมหาสุรศักดิ์ก็ร่วมเสกนะ แล้วก็ พระอาจารย์ดิเลกมั้งร่วมด้วยนะครับเสกเป็นหมู่คณะครับ
เก็บกล่อง
พิธีใหญ่ท่านไปดูได้เลยนะ
อันนี้พันห้าเลยครับ
อันนี้มีมาพร้อมกล่องตกใจตอนแรกไม่เห็นกล่องอ่ะ อ่านี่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  อ่ะ เดี๋ยวใครหาอยู่นะไม่ควรพลาดนะสวยมากครับหลวงปู่จือวัดเขาตางอนะครับโอเคนะครับ สวยดีสวยดี
ได้นิดนึงอ่ะ
ไม่มีราคากลางนะครับ สวัสดีครับ